พูดถึงกุ้งแห้งกันบ้างฮะตอนนี้ชาวประมงพื้นบ้านเนี่ยทำกุ้งแห้งคุณภาพธรรมชาติเลยครับปลอดสารเคมีตกค้าง ขายสร้างรายได้อย่างดีทีเดียวครับ ชาวประมงพื้นบ้านจังหวัดจันทบุรีตอนนี้หันมาแปรรูปกุ้งแห้งขายครับนี่จากกุ้งสดเนี่ยมาปรับทำเป็นกุ้งแห้งแล้วก็ขายนะฮะสร้างมูลค่าเพิ่มได้อย่างดีหลังจากที่ขายกุ้งสดได้ไม่ดีนักครับช่วงนี้โดยเฉพาะกุ้งทะเลที่ชาวบ้านเนี่ย รวมทั้งชาวเลนะครับในจังหวัดจันทบุรีเนี่ยเรียกว่ากุ้งโอคักเป็นกุ้งทะเลชิ้นหนึ่งครับมีเปลือกเนี่ยแข็งเนื้อแน่นเหมาะสำหรับเอามาปลอกเปลือก ใช้ แล้วก็ใช้แต่เนื้อกุ้งนะครับเพราะเปลือกเนี่ยค่อนข้างแข็งต้องปลอกเปลือกออกก่อนแล้วก็ นำมาทำเป็นกุ้งแห้งนะครับเนื่องจากว่ากุ้งโอคักเนี่ยไม่เป็นที่นิยมในการรับประทานแบบสดๆชาวบ้านก็จะนำมาต้มให้สุกจากนั้นก็จะตากแดดให้แห้งหลังจากนั้นครับก็จะนำมาใส่ถุงผ้าสีขาวเหมือนเมื่อสักครู่นี้นะฮะแล้วก็มาเหวี่ยงเหวี่ยงเหวี่ยงให้ถุงผ้าเนี่ยไป กระทบลงกับพื้นครับก็เพื่อเป็นการทำให้เปลือกของกุ้งเนี่ยหลุดออกจากตัวกุ้ง ทีนี้พอเห็นว่าเปลือกเนี่ยหลุดออกหมดแล้วก็จะนำมาร่อนเพื่อเอาผงแล้วก็เศษเปลือกต่างๆที่ติดอยู่กับตัวกุ้งเนี่ยออก ขั้นตอนสุดท้ายก็คือการใช้กรรไกรครับคีบตัดแต่งเอาส่วนที่ไม่สวย ออกไปแล้วก็บรรจุถุงส่งจำหน่ายในราคากิโลกรัมละ 1,600 บาทครับแล้วก็ไซส์รองลงมาเนี่ยกิโลกรัมละ 1,300 บาท ก็ถือว่าเป็นการสร้างรายได้เลี้ยงครอบครัวแล้วก็ลดผลกระทบจากสถานการณ์โควิดที่การท่องเที่ยวตอนนี้ยังไม่ดีนักนะครับมีการจัดตั้งกลุ่มเพื่อส่งขายทั่วประเทศด้วยนะครับถ้าใดสนใจจะซื้อกุ้งแห้งธรรมชาติคุณภาพตัวใหญ่เนื้อแน่นปลอดสารเคมีก็โทรไปถามได้ที่ 098 445 6153 ครับไปฟังคุณสายพินพินิจแก้วครับชาวบ้าน ในพื้นที่
เราส่งขายยังไงครับ
1,600จ้ะ
แล้วเราไปขายที่ไหนอะ
เขารับไปที
รับไปทีหนึ่งโอ้รับไป1,600แล้วก็ไปขายอีกทีเท่าไหร่ครับ
ไม่รู้เขาเว้ย
แล้วมีถูกกว่านี้ไหม
มี ก็อีกไส้หนึ่งเป็นชีเปลือก
อืม อ๋อเปลือก ครับเห็นขายทั่วไปแล้วกิโลเป็นพันทั้งนั้นเลย
เป็นพันเนี่ย
แต่ไม่มีถูกกว่านี้ละ
ไม่มีแล้ว
แล้วที่เขาไปใส่ส้มตำอะครับมันคนละอย่างกันไหม
คนละอย่าง
คนละอย่าง
นั่นเป็นเคยนะอีนะ
อ๋อเป็นเคย
ที่ส้มตำเนาะเคยตลาดอ่ะ
อ๋อแต่นี่เรียกกุ้งแห้ง
อันนี้มันแห่
เขาใช้กุ้งอะไรทำอะครับ
อันนี้ล่ะ
ครับ
กุ้งโอคาก็มีเป็นกุ้งนาก็มี
อืม